ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะช้างนะครับผมนะฮะเพิ่งเดินทางมาถึงตอนนี้เวลาเก้าโมงนี่ทีมงานผมนะ น้องไปนะครับนี่น้องไปแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
มีสระว่ายน้ำนะ
มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย นี่สระว่ายน้ำส่วนตัวครับผม นี่นี่นี่ถึงแล้ว นี่ฮะนี่คือห้องที่ จัดเตรียมไว้น้องไปจัดให้
มาแล้ว
โอ้โห เจ็ดเค นี่คือห้องที่เราเอ่อเซอร์ไพรส์ภรรยานะครับอันนี้ภรรยายังไม่เห็นนะ อันนี้สระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นี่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  นี่ นะฮะแบบนั่งชมวิวกลางคืนอะไรอย่างนี้คาชานะครับชื่อชื่อที่ชื่อว่าคาชาอย่างอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะพาทัวร์แบบครบจบในอันเดียวเลยนะฮะ อันนี้ห้องนะครับ โอ้โห
กุญแจไว้เปิดห้องเลย
เป็นไง Happy Anniversary to คุณ Edwin ครับผมนะฮะ ครบรอบสี่ปีอันนี้ต้องบอกกันว่าต้องขอบคุณน้องไปนะครับที่จัดให้ ครบรอบสี่ปีนะครับครบรอบแต่งงานนะฮะสี่ปีเป็นไงโอ้โห บอกเลยว่าคืนนี้ลูกคนที่สามมา ไหนนะวิวขนาดนี้ เฮ้ยสวยสวยสวยห้องสวยมากนี่นี่คือเปิดมาเตียงปุ๊บ มองออกไปวิวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูภายในมา หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเจอเตียงปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนเอ่อแบบนั่งกินนั่งเล่นอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีโต๊ะไว้ไว้ทานข้าวนะฮะแล้วก็ มีโซนสั่งอาหารมีโซนกาแฟ นะฮะแล้วก็มีโซนเก็บของเก็บของนู่นนี่นั่น นะฮะแล้วก็มี ตู้ นะครับที่แบบว่าเตรียมไว้ให้แล้วก็ ห้องน้องน้ำส่วนตัวโอ้โหมีอ่างด้วย นะฮะนี่ หรูหราหรูหราสุดๆยอด โอ้โหนี่เดี๋ยวดูรอดูหน้าภรรยาผมเลยนะ เดี๋ยวแอบตั้งกล้องไว้เดี๋ยวรอดูหน้าภรรยารอดูมา มาแล้ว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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เฮ้ยขอเชิญครับคุณภรรยา
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นที่ที่เราจะทำการ เอ่อผลิตลูกคนที่สาม
ไม่ใช่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ทำมาจากไรไงไหมไม่นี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 ่ดูดิ นี่เลยบอกเลยว่าคืนนี้เนี่ยกุหลาบดอกดอกเนี่ยเลยสาดกระจาย
ที่รักหลับค่ะไม่ทำอะไรเนาะ
อ๋อหลับอ่ะ
หลับ
นอนน้อยไง
คนดูแล้วก็ปากเก่งเหมือนงั้นแหละพี่แบงค์อะที่จริงๆคือแบบไม่มีน้ำยา
อู้ ไม่มีน้ำยาลูกสองแล้วไม่มีน้ำยาคิดเอาแล้วกันไม่มีน้ำยาแต่ลูกสองแล้วไม่มีน้ำยาหรอก
เออไม่มีน้ำยาลูกสองแล้ว
เฮ้ยนี่ยังโอมาเนี่ย ยังโอมาเดอฟาเกอร์อุ้ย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 
The fuck เออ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 
อุ้ยอุ้ย
คนบ้าอะไรให้ด่าแปดชั่วโมงมานี่
เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนและเก็บของก่อนไป
หลังจากเราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ รอทานข้าวค่ะพี่แบงค์ พี่แบงค์ค่ะ ลุกมาทานข้าว เร็ว
และนี่ก็คือหน้าที่อันทรงเกียรติของผม
ถ่ายสวยๆนะ
อืม
เอาดีๆมาทางนี้ได้ไหมเอาแบบแสงสวย
บ้ายังไง
ถ่ายยังไงให้สวยอะ
ไม่โป๊ไปเหรอ
ไม่หรอกฝรั่งเยอะแยะ
คือเป็นฝรั่งเหรอ
อืมแม่ปวดฝรั่งไง
A few moments later.
เอาใหม่เอาใหม่
ต้องถ่ายกี่รูปคุยกันเลย
สิบลูกนี่นะกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ย
สิบรูปพอ กล้องหน้าดิ
เออนี่ว่ะ ให้เขาเถอะเขาจะทำมุมให้ดูนี่
ต้องมีมุมให้ดูด้วย
นี่มุมประมาณนี้นี่นี่ไอ้รักเราไปนั่งอะ เออ นี่ ได้ไหม
ไอ้รูปที่ผมถ่าย กับรูปนี้
ขามันใหญ่
ก็นั่งหดขาขามันจะไม่ใหญ่ได้ยังไงล่ะมันก็ต้องยืดขาสิ เออ ดูนางแบบอ่ะท่าเยอะซะด้วยอ่ะอ่ะ ตกลงไปโดนโขดหินจนได้ เรียบร้อยโดนโขดหินเสร็จโขดหินจนได้คืนนี้
เอออยากลงมาข้างล่างดีกว่ามา
ไม่น่ะ มุมไหน มาแล้วเดี๋ยวผมขอไปทำหน้าที่อันทรงเกียรติก่อนเลยเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ ตอนนี้ด็อปเปอร์กำลังเดินทางมากำลังข้ามเรือข้ามฟากมาครับเดี๋ยวว่ากัน มาแล้วครับผม เพื่อนผมเดินทางมาถึงแล้ว ไงเพื่อน เดีย
หมดแรงละ
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน
ข้าวอะ
เออไม่ได้กินข้าวเลย
หลังข้าวไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีสั่งเพิ่มอีกรอบนึง เฮ้ยแต่บรรยากาศดีแล้วลองเพื่อน หายเหนื่อย
แต่ข้าวก่อน
เอาข้าวก่อน
พี่บอกเข้ามา เออพี่ต่างประเทศ
เดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวผมขอทานข้าวสักครู่นะครับ เดี๋ยวดูว่าคืนนี้เราจะทำอะไรกันต่อ
แต่เขาบอกให้พี่แบงค์อะ
ไปตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป กินมื้อค่ำดินเนอร์นะฮะ ที่เราบอกว่าจะเตรียมไว้ให้นะครับผม
ที่รักก็ถามหน่อยสิ
ว่า
แล้วถ้าอนาอนาคตใช่ปะอีกอีกยี่สิบปีข้างหน้าอย่างเงี้ย
อืม
ลูกถ่ายคอนเทนต์นี้กับแฟนทำไง
ลูกถ่ายคอนเทนต์นี้กับแฟนเหรอ
เออแบบมามาฮันนีมูน
ไม่ก็ได้ลูกโตแล้วก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิด
สิบห้ามาสิบห้าอะไรเงี้ย
ถ้าลูกสิบห้าขวบเขาจะเข้าไปเขาจะตามมาตามตามเนี่ยตามว่าลูกจะไปไหนเขาจะตามดูตลอดอะ
แล้วหนุ่มวายุนี่ยังไงเนี่ยลูกชอบมากเลยนะ
หนุ่มวายุบ้านรักไอ้หนุ่มวายุ
เอ้า ลูกชอบนะ
ไปปลูกฝังให้ลูกเริ่มชอบผู้ชายแต่เด็กบ้าหรือเปล่าฮะ
เขาพูดเขาไม่ได้ปลูกฝังความรักเป็นสิ่งไม่ผิดที่เรายังแอบรักเด็กอัน
ตรงนี้ก่อนนอนลูกพูดอะไรพี่คุณวายุหล่อมากวายุหล่อมากบ้าหรือเปล่า
อ่ะ ก็หล่อจริงก็หน้าเหมือนที่รักเลยแค่ไม่ใส่แว่น
ดูดิถีบลงน้ำซะมั่ง
ก็คิดว่าอะไร
มึงดูดิทุกนี้เมียกูสอนบอกลูกลูกนี้กูก่อนนอนลูกบอกกู ป๊าป๊าวายุหล่อมากวายุหล่อมากพูดอย่างเงี้ยกูมึงว่าไง
ไม่มีอ่ะ ลูกพูดจากความจริง ไม่ได้สอนเลย
แล้วมีจริงไหมว่าชื่อวายุเนี่ย
มีจริง
มีจริงดิเอารูปให้กูดูดิเด็กอะไรก็ให้เดี๋ยวเอารูปไปดู
หน้าเหมือนพี่แบงค์เลยพี่แต่แค่ไม่ใส่แว่น ไงล่ะนะได้ลูกสาวไงเจ้าชู้ไง
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวหรอ
เงี้ยโบ๊ทก็จะชูดิไอ้โบ๊ทได้ลูกสาวเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวค่ะ
อ่าที่ไม่เกี่ยวเลยพอเป็นคนอื่นไม่เกี่ยวไอ้โบ๊ทเนี่ยตะกูตะกักเลยมึง ไอ้ยี่นี่พอทักกูตะกูตะกักเลย <laughs> พอพอทักที่เดินตะกูตะกักเลยมึง ไอ้โบ๊ททักผ่านไปห้องก่อนเลยเพื่อนอันนี้อันนี้ห้องโบ๊ท อุ้ยไม่ใช่ห้องแล้วล่ะไอ้สัตว์เงี้ยเรียกบ้าน
แล้วเราไปยุ่งอะไรห้องเขา
ไม่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เปิดไฟไหม
Welcome to คาชารีสอร์ทชื่อรีสอร์ทเขา นี่อ๋อห้องนี้ไฮไลท์ห้องน้ำเลยอะ นี่นี่ห้องบนโอ้โห ก็นอนได้คนนึงอะ นอนได้คนนึงเลยอะถ้าใครจะนอนก็นอนได้คนนึงอะ
ใหญ่เนาะ
แล้วใหญ่เย็นนี่กูนั่งขี้นี่กูเหวงตายหาเลยเนี่ย นะครับอ่าเราจะไป โต๊ะดินเนอร์โอ้โหดินเนอร์จริงว่ะ โอ้
มันพ็อปมันเป็น
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อ่าตก ตกใจตกใจตกใจ
มันเป็นพ็อปลองจับเลย
ครบ
พับพ่อมึงสิพับ
อย่าอย่าหยาบคายได้ไหมที่รักคนเด็ก
ร้อนเนี่ยมือลงไปอ๋อเออ พับแดดดีคุณสิครับคุณโบ๊ท
เด็กดูเยอะแยะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs> เดี๋ยวอะไรนะ
อาหารว่าง
นี่ นี่ตลกตลกตลก หายไปเขาแอบฟังอยู่เชื่อเล่นไม่รู้เรื่อง มึงมากับเจ้าของรีสอร์ทในสัตว์ ไอ้ที่นี่เขาทะเลนนะเว้ย We wish we were Christmas We wish we were Christmas We wish we were Christmas and a Happy New Year ให้คุณนะครับ
ขอบคุณครับไม่ใช
ไม่ใช่เบิง
่
นี่จ้ะที่รักจ๋า
ไม่เอา
เควียงทิ้ง
ให้เขาเหรอ
<laughs> นี่จ้ะให้จ้ะ สุขสันต์ครบรอบเจ็ดปีนะจ๊ะ
ใครอ่ะ
อ้าวเกินอ่ะ <laughs> อยากเล่นจ้า แบบที่เขามีจัดให้ อันนี้คือปกติมันจะเป็นยังไงนะไปคือหมายความว่า ปกติเนี่ยคือหมายถึงว่าว่าคนคนที่จองที่พักที่นี่จะมีดินเนอร์อยู่แล้วไหมยังไงว่าไปน้องชาย
ปกติก็น่าจะมีจองแบบว่าให้จองแบบล่วงหน้าแบบเออจะวันนี้วันนี้แต่ก็อันนี้ก็เห็นพี่มาเลยก็เลย
อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าคนอยากจองแพ็กเกจสมมติว่าอยากจองแพ็กเกจแบบนี้มีสามารถจองได้ไหมอ๋อได้ใช่ไหม
มีพี่มีครับมีได้
คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นแพ็กเกจที่แบบว่ามีดินเนอร์ไปในตัว
ใช่ครับใช่
อ๋อ
ก็ต้องบอกแบบบอกตอนจอง
โอเคแจ้งคุณผู้ชมทราบก่อนว่านี่คือน้องน้องไปนะครับ น้องไปนะครับ อันนี้เป็นอันนี้น้องไปเนี่ยคือญาติต้องใช้คำว่าญาติเนาะญาติหรือว่าคุณเป็นตระกูลเขาใช้ว่าตระกูลตระกูลของน้องไปแล้วกันนะครับเป็นเจ้าของที่นี่เอ่อคชารีสอร์ท นะครับเป็นเจ้าของเองเลยนะครับ แล้วก็น้องไปก็เป็นเหมือนเป็นหลานนะครับวันนี้ก็เลยที่บอกว่าเราเหมือนเราเหมือนมาเที่ยวกับ เจ้าของเขานั่นแหละฮะพวกผมก็เลยนั่งกินกันดูเจียมเจียมกันนิดนึงนะ นะเราก็เป็นคนกินกันซกมกสกปรกกันอยู่แล้วด้วยนะเนี่ยไปลุกเพื่อนผมก็ลุกไปแล้วหนึ่ง นะครับวันนี้ก็อยากบอกว่าวันนี้เป็นชิวๆแล้วกันนะวันนี้เราไม่ได้ไปไหนต่อแล้วเพราะว่าเรากะว่าเดี๋ยวไปแมคโครแล้วก็แบบว่าซื้อเครื่องนงเครื่องดื่มมาดื่มสังสรรค์กันตอนดึกแล้วก็พรุ่งนี้ก็เราตื่นเช้าว่าพรุ่งนี้เรามีไปดำน้ำกันแต่เช้าว่าเรามีทริปดำน้ำกันตอนประมาณเก้าโมงครึ่งเนาะเก้าโมงครึ่งป่ะเออเก้าโมงครึ่ง
แต่น้องบอกว่า น้องมาตื่นมากินข้าวด้วยนะตอนเช้า
อ๋อมีข้าวเช้า
เจ็ดเจ็ดโมงพี่แบงค์ไม่ตื่นชัวร์
โอเค อดข้าวเช้าเหมือนเดิม รู้เลยเหรอ เอออดข้าวเช้าเหมือนเดิมใช่อดข้าวเช้าเหมือนเดิม อย่าไปกินเยอะเพราะเดี๋ยวเมาเรือไงเราจะไปอ้วกออกพอดีเสียดายของ จะเป็นอาหารปลาอีก ไปเป็นอาหารปลาหมด นะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวที่บอกว่าเราจะพาไปดำน้ำเดี๋ยวไปดำน้ำทำอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมจะพาคุณผู้ชมไปดูทุกห้องใช้คำว่าทุกห้องเท่าที่จะดูได้แล้วกันให้เราไปพาชมของคชารีสอร์ทแล้วเดี๋ยวพาดูกันว่า แต่ละห้องเป็นประมาณไหนและราคาประมาณเท่าไหร่ประมาณนี้นะจ๊ะ ครับผมสวัสดีวันที่สองนะครับผมนะครับวันนี้วันที่สองบนเกาะช้างนะฮะเรากำลังเดินทางไปสู่ไปขึ้นเรือนะครับเพื่อจะไปดำน้ำ นะ เพื่อนเพื่อนร่วมที่ผมทุกคนแต่ละคนหน้าตาโคตรคึกคืนเลยว่ะ ยอดเลยว่ะหลังจากเราเพิ่งผ่านโค้งตัวเอสมานะฮะเขาบอกว่าเป็นโค้งเนี่ยว่า ทางค่อนข้างทางค่อนข้างโหดแต่ก็ทางค่อนข้างโหดแล้วกัน อ่าตอนนี้เรากำลังจะไป ลงเรือนะฮะตอนนี้นั่งรถมาไกล ผมว่าประมาณ ยี่สิบกว่าโลต้องมี อินเตอร์ใกล้ไปเดี๋ยวไปเห็นฟันเหลือง
แบบแปรงฟันหรือยังเช้าอ่ะ
เดี๋ยวสปอนเซอร์ไอ้นี่เข้าหรอก ทำฟันไม่เข้าหรอก
<laughs> ช่วยเข้าหน่อยค่ะสามีหนูไม่ค่อยแปรงฟันล้างหน้า
เอาน้องพูดดีเลยนี่มันออกสื่อนะเว้ยเขาหาว่าสกปรกจริงนะเนี่ย
ปกติเวลาเราไปทะเลที่อื่นอะน้ำอะตรงฝั่งจะไม่ใสใช่ไหมแต่ที่นี่ใสแบบใสมากค่ะทุกคน
อืม เวลาถ่ายเขาดูเห็นไหม ถ่ายอย่างนี้เนาะ
ไม่ ไม่กล้าแหย่ไปเยอะเดี๋ยวหล่น ยิ่งซุ่มซ่ามอยู่
เออกลับบ้านเถอะร้อนแล้ววะ มีแอร์ปะ
ยังติดสบายนะเดี๋ยวนี้
หยอกเล่นพูดเล่นไปเป็นมุกเป็นมุก เราเราเราต้อง adventure ให้ชีวิตมันแบบว่ามันมีสีสันบ้างลุยๆบ้าง ไปนั่งอยู่บ้านไปนอนไปใช้คนอื่นมันตลอดมันไม่ได้หรอกน้อง
อันนี้หมายถึงตัวเองปะ
ไม่อันนี้บอกหนูอ่ะพี่ไม่ได้บอกใครพี่บอกหนูอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว ทุกคนเวลาพี่แบงค์อยู่บ้านอะ
ใช้ไม่พักใช้เก่ง
ถ้าไม่มีคนเทข้าวให้เขากินอะเขาก็จะไม่กินเว้ย เรื่องจริงเวลาสั่งข้าวมาเวลาสั่งแบงค์นอนก็จะไม่กินอะไรเลยไม่เวฟข้าวไม่อะไรจะสั่งใหม่
เวอร์เวอร์นี่พูดเวอร์เนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริงถ้ามีก็
นี่ผมฟ้องสคบคุณโดนจับนะ
ฟ้องเลย
นี่นี่ถ้าไม่มีพรบคุ้มครองสัตว์นี่คุณไม่รอดนะผมบอกก่อน
ฟ้องเลยนี่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวในกล้องบ้านติดกล้องวงจรปิดนี่คือเดี๋ยวจะเห็นพี่แบงค์
ไม่คือมันมีเหตุผล
เหตุผลว่า
คือผมอะถามว่ากินเองไหมผมกินเองแต่แค่ว่าบางทีผมกินช้าเฉยเพราะบางทีผม stream อยู่ไงผมไม่อยากให้มันขาดตอนแล้วผมต้องรอช่วงนั้นแบบว่าเป็นช่วงเบรกผมถึงจะกินได้ถ้ามันไม่ใช่เบรกผมก็จะไม่กิน
ไม่หมายถึงเวลารัก stream อะวันนี้เขาบอกสั่งข้าวไปข้างนอกเนี่ย
ก็หมายถึงเวลา stream ไงถ้ามันไม่ใช่ช่วงเวลาแบบช่วงเวลาแบบเบรกที่แบบว่าไม่ต้องทำอะไรอะ ก็จะยังไม่กินถ้า
นี่ ดูแลจนแบบเหลือแค่ล้างตูดให้ยังไม่ทำแค่นั้นแหละ
พิการปะน่ะเหมือนฟังแล้วเริ่มผู้ป่วยยังไงไม่รู้
ก็รอแต่ก็
ถ้าจุ่มน้ำแจ้งน้องเขาเลยครับเดี๋ยวเขาจะดับให้ ก็ตอนจมเลยแจ้งไงพี่
ไอ้นี่เขาหมายถึงนี่จุ่ม
อ๋อผมเชื่อหมายถึงว่าตอนคนจมแล้วให้แจ้งพี่
ถ้าเราจมก็แจ้งไม่ได้พี่
อ๋อโอเค
มันก็ลอยเอง
อ่าโอเคเข้าใจได้ ยังไงก็ยังขึ้นมาบ้างอะ อะไรเกาะแรกเกาะแรกเกาะคุ้มเนี่ยพี่เกาะคุ้ม เกาะคุ้มเกาะคุ้มเกาะแรก
แบงค์หัวหมด
เหมาะกับพี่โอ้สุดยอดเลยน้องพี่จัดให้
ทะเลว่าสวยแล้วคนถือสวยกว่า จบ
ไปเกาะแรกผ่านไปเกาะคุ้ม เราเพิ่งดำน้ำว่ายน้ำก็เสร็จก็นี่ฮะทีมงานผมก็เติมความหิวมาแล้ว นี่
สดชื่น
สดชื่นเลยนะ
โอ้พี่
ค่อยๆพี่ค่อยๆค่อยๆเฮ้ยติวติวติดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยติดว่ะ
ระวังมันตำนะพี่ มันไม่ได้กินด้วยก็เกี่ยวหลังมา
เขาโฉบมาพี่ เฮ้ยติดด้วยดิ
เฮ้ย หุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เข้ามาข้างในแล้ว ไอ้ สเปซสปาเลยนะอันนี้ฮะ เป็นวิชาชีพ เราก็ต้องฝึกไว้เพื่อเอาสมมติถ้าเกิดสมมติติดต่อขึ้นมาทำไง ผมเข้ากับรักติดต่อขึ้นมาใครเป็นคนตกปลา
ไม่มีเบ็ด
เออว่ะลืมคิดตรงนี้ไปได้ไงวะกู ไปตอนนี้ถึงแล้วครับเกาะเหลายา
ถ่ายรูปหมูก็ป้ายหน่อย น้องจะทำผลงานหน่อย
ปึ๊บ ผมถึงแล้วที่เราอยู่เกาะเหลายานี่คือแบบว่าเป็นเกาะที่สามแล้วจริงผมข้ามเกาะสองไปเพราะว่าเฮ้ยจริงข้ามเกาะสองมาข้ามเลยเออข้ามเกาะสองเพราะว่าเกาะสองมันเป็นเกาะตกปลาที่เราไปนั่งตกปลาไม่ใช่เกาะสองตกมามาทอดกินนะครับเอามาทอดกินปีก็นั่งกินอาหารไปบนเรือบ้างแล้วแล้วเกาะนี้ก็ชิวๆให้เป็นเกาะว่าเอาไว้แบบว่าให้แบบมาเดินเล่นแบบว่าใครอยากเล่นน้ำแบบน้ำใสๆผมพาไปดู โอ้โหใสกิ๊กเลยว่ะ อืม หวานๆเลยมาเป็นลูกเลย โอ้เจ๋วเลยว่ะพี่หวานฉ่ำ อร่อยป่ะ อืม นั่นพยูนเมียพี่เอง ไม่ใช่นางเงือก เมียรักพี่เองน้อง ต้องแบบเซ็กซี่ให้ได้เลยนะ
เขาไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะหาผัวฝรั่งอยู่แล้ว
นะจะโชว์จ้ำบะให้ได้เลยนะทริปนี้เดี๋ยวไม่แคล้วแล้วเดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวได้มีคนที่สามจนได้กูต้อง
ไอ
จัดการสักที
จะหาแฟนเป็นฝรั่ง
อย่าให้นอนนิ่งๆเก้าเดือนนะ
ให้คนเลี้ยงดูไง
อืม ได้กิน ที่เรากินปกติที่มันหวานๆนะคือมันปรุงปรุงน้ำปรุงแต่งโห สดแห้งเลย
รอเล่น
เต็มเต็มไปล้อเล่นอ่ะเต็มพวงเล่นแห้งเลยหนู
ดูดูดู เวอร์มาก
ใช่เปล่า
เวอร์
ไปเรากำลังเดินทางกลับเกาะช้างครับเหล่ายาวรอบนี้รู้สึกว่าเพื่อนผมไม่ไม่ไหวแล้วสำหรับเพื่อนผมเริ่มง่วงเจ้าโบ๊ทดัปเปอร์ไอ้หนูดัปเปอร์มันง่วงแล้ว ให้เรากลับที่พักแล้วก็เดี๋ยว พาคุณผู้ชมไปดูว่าที่กระชาเนี่ยห้องพักแต่ห้องพักอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวขอกลับไปอาบน้ำทำอะไรแต่งตัวเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป ดูกันว่ารีสอร์ทที่กระชาเผื่อคุณผู้ชมอยากจะมาพักอยากจะตามรอยผมมาพักมาเที่ยวมาเที่ยวทริปแบบเดียวพวกผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้มากันได้ถูก อันนี้ขอเดินทางกลับก่อนครับ นี่มันก้างก็
มีอยู่แล้วค่ะมันเป็นปลาเนาะ
ได้เหมือนกัน
ตัวก็จะแบบนี้แหละ
เพราะปกติพี่แบงค์คนไม่ค่อยกินปลาค่ะ
เออผมไม่ค่อยชอบกินปลานะแต่อร่อย โอเคตอนนี้ถึงฝั่งแล้วครับครับใครผู้ชมใครที่อยากจะมาอันนี้ชื่ออะไรพี่ของของของพี่แดนถ้าสมมติว่าอยากจะมา
เอ่อเรือทัวร์มิสเตอร์ไข่ครับ
เรือทัวร์มิสเตอร์มิสเตอร์ไข
มิสเตอร์ไข่ ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไว้
ไม่ไม่มิสเตอร์ไข่ครับ
มิสเตอร์ไขยังไงพี่สะกดยังไง
มิสเตอร์ไข่ทัวร์ครับ
มิสเตอร์ไขทัวร์ search ในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กขึ้นเลยปะ หรือว่าถ้ามาเกาะช้างแล้ว
ใช่ครับถ้าถ้า search ก็เฟซบุ๊กขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
อ่ะถ้ามาเกาะช้างมีเบอร์ติดต่อพี่
มีครับ ศูนย์แปดแปดเจ็ดแปดเก้าหกเก้าสี่สองครับ
อ่าโอเคมิสเตอร์ไข่ทัวร์โอเคครับผมจัดไป ครับผมก็ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะครับผมกำลังจะอาบน้ำทำอะไรแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูก่อนว่าอันนี้คืนที่สองผมย้ายห้องเนื่องจากว่าคืนแรกเนี่ยเป็นคืนนี้เอาไว้คืนสวีทคืนครบรอบวันครบรอบผมแทงครบรอบปีที่สี่ที่แต่งงานกับภรรยานะครับก็เลยอย่างที่บอกว่าเราเลยจัดห้องใหญ่แบบพิเศษหน่อยนะครับคืนสองแล้วก็เปลี่ยนอัปเกรดเรามาว่าให้แบบว่าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ลดลดลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับห้องตอนนี้เราเป็นแบบนี้แต่ว่าก็ยังเฟี้ยวเหมือนเดิมนี่เปิดมาบรรยากาศหน้าห้องเราแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ห้องโบ๊ทอันนี้ห้องโบ๊ทนะครับ แล้วก็อันนี้ห้องผมชั้นเดียวนะคุณผู้ชมชั้นเดียวนะอันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเป็นสองชั้นชั้นเดียวนะครับ นี่ไงเปิดมาหน้าห้องอะไรอย่างนี้เลยโคตรเฟี้ยว นะแต่แค่ว่ามันเอาง่ายมันไม่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเฉยครับนี่ห้องนี้ก็เป็นนี้นี่ ส่วนจริงผมตอนแรกผมจะให้น้องเขาเหมือนกับเอาราคามาให้อะไรเงี้ยแต่ว่าอืมเหมือนกับว่าพอดีวันนี้เหมือนกับว่ามันเป็น high season ครับ พอด้วยความเป็น high season แล้วเนี่ยคือทางทางบ้านน้องไปเขาแจ้งมาว่าห้องมันเต็มทุกห้องเลยผมไม่สามารถไปถ่ายตามห้องให้คุณผู้ชมดูได้ทำได้แค่ถ่ายห้องตัวเองนะครับเนื่องจากว่าเป็น high season มันเต็มหมดทุกห้องเลยคือโหโหดมากนะคชารีสอร์ทเต็มทุกห้องฉันก็เลยบอกว่าทำได้แค่ถ่ายห้องตัวเองให้ดูครับแล้วก็ประประเมินราคาคร่าวๆจากห้องผมได้อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ่ายทุกห้องเลยเนี่ยอันนี้ต้องขอประทานโทษจริงว่ามันเต็มทุกห้องครับเขาบอกว่าถ่ายไม่ได้ นะฮะต้องขอขออภัยด้วย ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มกว่านะฮะนี่คือเขามีเป็นวันนี้ว่ามีวันดนตรีด้วยนะ มีดนตรีแบบว่า ดีว่าดีว่าฟังสบายๆอันนี้เดี๋ยวผมจะไปงานวัดกันครับผมอยากไปงานวัด พอดีที่นี่มีงานวัดพอดีก็เลยเอออยากไปเดินเล่นไปซื้อของกินด้วยแล้วก็วันนี้นี่ จะมีเริ่มโชว์ไฟครับ ที่ของคชารีสอร์ทเขาทำ นี่ The Fire The Fire Band Show เริ่มตอนทุ่มครึ่งถึงทุ่มสี่สิบห้ามีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเอ้ยไม่ใช่วันศุกร์ถึงวันจันทร์เออ แล้วก็มี live music ด้วยวันศุกร์ถึงวันจันทร์เช่นกัน อ่าเรามาตรงเทศกาลพอดีไปเดี๋ยวไปกัน แย่ไหม
ปลากรอบ
อ่าโอเค
ให้น้องลองเนี่ย มือสั่นอีกแล้ว
เปิดโลกเปิดโลกเปิดโลก
มันฝรั่งทอด
ฝรั่งเราอ่าเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ดวงดวง
เออ
มา
ลอง
เฮ้ยแล้วมันขโมยกินทำไมอ่ะ
ไอ้ไปไงไอ้พี่พี่กินเหมือนกันนะพี่ว่ามันมันแปลกๆอะ
มันถั่วเน่าอ่ะพี่
จบแล้วจบแล้ว
ถั่วเน่าอ่ะ
คชารีสอร์ทจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งเขา นะฮะฝั่งนี้จะเป็นเป็นฝั่งเขานะครับ ส่วนฝั่งนี้ เขาจะเรียกว่าฝั่งทะเล นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเลือกอยากจะมาเที่ยวที่เกาะช้างเนี่ยสามารถเลือกที่พักอย่างคชารีสอร์ทนะครับ ที่ผมได้มาพักเนี่ยคือเป็นรีสอร์ทของน้องไป นะครับ ก็จะมีสองฝั่งให้คุณผู้ชมเลือกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบแบบว่า วิวสบายๆเนี่ยก็จะเป็นฝั่งเขาคือฝั่งทางนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชอบแบบว่าบรรยากาศแบบผมเนี่ยคือจะเป็นฝั่งทะเล แต่ว่าราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ราคาของทางฝั่งเขาเนี่ยก็จะเป็นราคาที่ไม่แพงเท่ากับฝั่งทะเลนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะแยกเป็นสองประเภทของทางคชารีสอร์ทนะครับว่าทางฝั่งเขาเนี่ยจะราคาถูกกว่า แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งเขาที่สูงเนี่ยแบบว่าเป็นเป็นชั้นบนๆก็จะราคาที่แพงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะได้วิวหรือบรรยากาศที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ทางฝั่งเขาเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนส่วนกลางที่ใช้รวมกันนะครับ แล้วก็ทางฝั่งทะเลเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะเรียกว่าเป็นห้องแบบเดียว หรือว่าห้องแบบรวมนะครับ ที่อยากได้แบบสระว่ายน้ำในตัว หรือแบบว่าเออถ้าเราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็อาจจะเป็น สระว่ายน้ำส่วนรวมส่วนกลางหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะครับว่าชอบแบบไหนแล้วก็สะดวกแบบไหนนะฮะผมจะจะพาคุณผู้ชมไปชมวิวฝั่งเขานะครับ เท่าที่ชมได้แล้วกันเนาะ นี่ก็จะมีฟิตเนสให้ด้วยนะครับ อันนี้คือทางฝั่งเขา นะเขาจะมีห้องฟิตเนสให้เผื่อแบบว่าใครที่แบบว่า รักการออกกำลังกายนะฮะ นี่แต่ฝั่งเขาผมอยู่ด้านล่างครับมันเลยแอบเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมเคยมาพักตอนเมื่อประมาณ ตอนที่ผมเคยมากับสาตอนช่วงปีแรกที่คบกันเนี่ยครับคือผมจะพักอยู่ชั้นบนสุดเลย มันจะวิวสวยมากเพราะว่ามันจะเห็นทั้งเขาเลย มันจะเห็นทั้งเขาทั้งลูกเลย นะครับอย่างที่บอกว่าพอดี ที่เนี่ยตอนนี้คือแบบเป็น high season เพราะว่ามันเป็นช่วงลอยกระทงเทศกาลลอยกระทงด้วย แล้วก็เกือบจะสิ้นปีด้วยการว่าคนเนี่ยพักเต็มทุกห้อง นะครับที่บอกเต็มทุกห้องจริงๆ เลยทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถถ่ายให้คุณผู้ชมได้แต่เดี๋ยวผมจะไป เก็บข้อมูลแล้วให้เอามาลงให้น้องๆลงลงทีมงานลงให้นะครับว่า มันจะประมาณไหนอะไรยังไง แล้วก็สามารถนะครับเข้าได้ที่คชารีสอร์ทนะครับ เพื่อสอบถามราคาแบบแบบตรงๆได้เลยนะครับ เนี่ยทางฝั่งนี้ก็จะเป็นทางฝั่ง ริมทะเลนะครับ หรือว่าฝั่งทะเลนั่นเองนะครับ นี่เข้ามาก็จะมีห้องเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะครับ แล้วอย่างที่บอกว่าห้องที่ผม ใช้ เซอร์ไพรส์ภรรยาในใน วันครบรอบแต่งงานปีที่สี่เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นห้องที่ พิเศษพอสมควรนะครับเป็นห้องตองห้านะครับ ก็คือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวสระว่ายน้ำในตัวแบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปห้องนั้นถ้าผมจำไม่ผิดราคาที่ผมจะ จ่ายเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นราคาที่เป็นเป็นเอ่อมีมีส่วนลดหรือเปล่าที่อันนี้ผมยังไม่ชัวร์ นะครับในห้องก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เหมือนห้องผมเลยแล้วพอเดินมาปุ๊บเนี่ยก็ทะลุปุ๊บ แล้วก็จะโผล่ตรงฝั่งทะเลเลยนะครับนี่ และคือพอออกห้องมาปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับว่าห้องผมเนี่ยมันติดริมทะเลจริงๆนะฮะแล้วก็พอออกมาปุ๊บเนี่ยตอนช่วงเช้าเนี่ยเราก็สามารถทานอาหารเช้าฝั่งนี้ได้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนทานอาหารเช้านะครับทั้งหมดเลย ก็สามารถเดินไปทานอาหารเช้าได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากเล่นทางสระใช่ไหมครับเราก็จะออกมาทางผ่านมาทางนี้ ทางนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำ แต่มันคือสระรวมนะครับผมต้องแชร์ให้ฟังก่อนว่ามันคือสระรวม แล้วถ้าเกิดบอกอยากเล่นน้ำทะเลก็จะออกตรงนี้ได้เลย นะครับส่วนสระรวมเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ ซึ่งบรรยากาศนะครับก็จะร่มรื่นนะครับแล้วก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัวแล้วก็เงียบด้วย อันนี้คือสระว่ายน้ำส่วนกลางของทางฝั่งทะเล นะ ครับก็วันนี้เนี่ยเป็นวันกลับแล้วนะครับก็คิดว่าจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการเอ่อ มาฮันนีมูนนะครับซึ่งเป็นเอ่อวันครบรอบงานแต่งงานของผมนะครับก็คือครบรอบกันสี่ปีแล้วที่แต่งงานกันมานะครับแล้วก็ ปีนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเอ้ยเราอยากจะพาภรรยาเนี่ยมาเที่ยวเกาะมาอะไรอย่างเงี้ยครับมาเหมือนเป็นให้มันเป็นส่วนตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะนั่งสบายๆหน่อยแล้วก็อย่างที่บอกว่าต้องขอบคุณน้องไปด้วยนะครับที่เอ่อ มีที่พักคชารีสอร์ทนะครับที่ค่อนข้าง service บริการดูแลทุกอย่างได้แบบว่าดีเยี่ยมนะครับเยี่ยมมากๆจริงๆคือต้องบอกก่อนว่าทางคชารีสอร์ทเนี่ยเขา service ดีอย่างนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองมาลองสัมผัสอย่างที่บอกว่า ใครที่ไม่เคยมาเที่ยวเกาะช้างเนี่ยก็อยากให้มาลองนะครับเพราะว่าผมได้กลับมาอีกรอบในในตอนที่เราเริ่มโตขึ้นเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมมากับสาวตั้งแต่ตอนโอ้ยยังเด็กจริงๆครับเด็กมากแล้วยังเด็กมากๆเลยยังไม่มีเอเธอร์ยังไม่มีอะไรเลยแบบว่าคบกันแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อประมาณโอ้โหหลายหลายหลายปีมากแล้วอะ ได้ประมาณเกือบสิบปีนะที่ผมมารอบแรกนะแล้วรอบนี้เนี่ยมาอีกรอบโอ้โห คือทำไปใหญ่โตกว่าเมื่อก่อนมากๆเพราะว่าตอนที่ผมมาเนี่ยมันคือฝั่งเขา นะครับตอนนี้คือมีฝั่งมีฝั่งทะเลด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ได้มาเที่ยวกันสนุกนะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ข้อมูลอะไรถ้าเกิดตกหล่นไปก็ขอประทานอภัยด้วยแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรจะไปลุยอะไรนะครับเดี๋ยวรอติดตาม บ๊ายบายครับ